เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะก็ตอนนี้นะคะคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสายแล้วนะคะค่ะ คุณเฉลิมชัยคะ
ค่ะสายยังมีปัญหาอยู่นะคะก็คงจะกลับมาพูดคุยกันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นเราไปต่อกันกับเหตุการณ์
อ่ะ ค่ะไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งจากกรณีดังกล่าวนี้เองนะคะในระหว่างรอสายเราจะไปดูในเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะที่อย่างที่บอกค่ะกับกรณีฆ่าตัดตอนที่ผ่านมานะคะมีผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้
ค่ะ
สองพันห้าร้อย ศพเลย แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นทางด้านของเหยื่อของผู้ที่ได้รับการสูญเสียครั้งนี้นะคะก็ได้เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยค่ะเพื่อที่จะไปขอบคุณการทำหน้าที่ที่ผ่านมานะเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องนี้ต่อแต่ตอนนี้เรากลับไปคุยกับคุณเฉลิมชัยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณเฉลิมชัยคะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะถามคุณเฉลิมชัยไว้นิดนึงนะคะว่าข้อมูลนะคะทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยนะคะจะนำไปใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยหรือเปล่าคะ
ข้อมูลตรงนี้คงเป็นเรื่องของการการการทำงานในช่วงปีสี่สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คงจะเป็นกรณีกับการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้นะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำนี้เนี่ย
อ่า
ผมพยายามจะบอกกับสังคมว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องของของการให้ความเป็นธรรมกับเขาเพียงอย่างเดียวครับ
ค่ะ อืมก็คือยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมคิดว่าจะช่วยได้ไหมคะ
ก็เราก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับพยานเอกสารพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ที่ทางผู้เสียหายเขาจะรวบรวมมาให้เรานะฮะ
ค่ะค่ะการช่วยเหลือเนี่ยนะคะที่บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกลับคืนกับบรรดาญาติเนี่ยนะคะของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะคะจะคืนความเป็นธรรมให้ยังไงคะคือจะช่วยในแง่ของการดำเนินคดีในชั้นศาลหรือว่ายังไงพอจะบอกได้ไหมคะรูปแบบนะคะ
ก็เราก็คงจะดูในส่วนเรื่องของของของ กฎหมายเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ากระบวนการตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปสรุปสุดสุดท้าย ในศาลนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีทีมงานกฎหมายต่างๆที่จะคอยให้คำแนะนำคอยให้ความช่วยเหลือนะครับ
อืม
แล้วก็จะไปติดตามเรื่องให้ครับ
ค่ะค่ะก็คือจะช่วยในแง่ของการดำเนินคดี
ครับ
ค่ะแต่ที่นี่หลายคนเองก็คงจะมองออกมาในรูปของความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเหตุการณ์มันก็ล่วงเลยมานานแล้วแต่ว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงเกิดจะหยิบจับประเด็นนี้ขึ้นมานะคะให้การช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้
คือประเด็นต่างๆตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องของทางผู้เสียหายเนี่ย เอ่อเขาได้ดำเนินการทางด้านคดีเนี่ยจนกระทั่งมีคำพิพากษาออกมานะผมคิดว่ามันทำให้เขามีความความหวังขึ้นมาครับ เมื่อเขามีความหวังเนี่ยเขาก็คงคงคิดว่านะครับผมคิดว่าประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์น่ะคงจะเป็นที่พึ่งเขาได้นะ
อืม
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 และจริงๆแล้วเรื่องตรงนี้เนี่ย มันมันน่าจะต้องมีผู้ที่รับผิดชอบด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็คือจะหาคนที่รับผิดชอบ
ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติการที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ยโยนไปที่เจ้าหน้าที่เพียงอย่างเดียวผมก็ว่าไม่ไม่เป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องสืบไปถึงคนที่จะต้องรับผิดชอบด้วย
คน ค่ะคนรับผิดชอบเนี่ยนะคะที่คุณเฉลิมชัยพูดเอาไว้ก็คือในระดับนโยบายใช่ไหมคะ
ก็คือคนที่กำหนดนโยบายครับ
อ่า
อืม
อืมเอาละค่ะชัดเจนนะคะคุณเฉลิมชัยคะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นแหละค่ะนะคะก็เป็นคำพูดนะคะที่ทางตัวของเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้ระบุเอาไว้ก็คือจะดำเนินการช่วยเหลือนะคะกับบรรดาญาตินะคะของผู้สูญเสียจากเหตุการณ์นะคะในช่วงที่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณนั้นได้ประกาศสงครามนะคะกับยาเสพติดจนกระทั่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากก็จะมีการดำเนินการช่วยเหลือกันในแง่ของคดีความและก็จะ ดำเนินการช่วยเหลือเพื่อที่จะควานหานะคะผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองคือผู้ที่รับผิดชอบในแง่ของการมอบนโยบายค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะเราก็คงจะต้องติดตามกันดูนะคะอย่างล่าสุดอย่างที่เรียนไว้เมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะกับเหตุการณ์ฆ่าตัดตอนนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นนโยบายในช่วงของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่ปราบปรามยาเสพติดนั้นก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพันห้าร้อย คนนะคะและในวันนี้เองค่ะบรรดาญาติของเหยื่อที่เสียชีวิตเหล่านี้ก็เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกันนะคะเพื่อที่จะไปขอบคุณการทำหน้าที่ที่ผ่านมาของทาง ดี เอส ไอ ค่ะที่สามารถจับผู้กระทำผิดต่อผู้บริสุทธิ์มาลงโทษจนได้นะคะและขณะเดียวกันค่ะก็ฝากความหวังไปไว้ที่บางคดีด้วยนะคะที่ยังไม่มีที่สิ้นสุดนะคะดังนั้นค่ะเราจะไปติดตามกับกรณีนี้นะคะจากผู้สื่อข่าวสังคมอาชญากรรมของสำนักข่าวทีนิวส์ของเรากับคุณเบญจพรศรีดีค่ะ
สำหรับคนค้าต้องใช้กำปั้นเหล็ก ใช้ความเด็ดขาดชนิดที่ไม่ต้องปราณี ระยะเวลาการดำเนินการ สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้เวลา สอง สัปดาห์ในการเตรียมตัว ทุกฝ่ายแม้กระทั่งคนค้ายาเสพติดได้ยินแล้วก็ต้องเตรียมตัว จะเลิกหรือไม่เลิก ถ้าไม่เลิกมีโอกาสถูกจัดการทุกรูปแบบ การทำงานหนักในห้วง สาม เดือนนี้ ถ้าจะมีผู้ค้ายาตายไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติ คำประกาศดังกล่าวตีความได้ว่าเป็นใบสั่งฆ่า โดยในห้วงเวลา สาม เดือนแรกของการดำเนินนโยบาย มีผู้เสียชีวิตกว่า สองพัน ราย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ที่รัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเร่งรัดดำเนินนโยบายประกาศสงครามกับยาเสพติดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากมายโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีคดีการตายที่ผิดปกติเกิดขึ้นกว่า สามสิบ คดีโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้คดีไม่มีความคืบหน้าต่อมาหลังมีการตรวจสอบการตายจากนโยบายสงครามยาเสพติดกรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับคดีไว้ในความดูแลรวม แปด สำนวนโดยคดีแรกศาลอาญาได้มีคำพิพากษาไปเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาตัดสินลงโทษประหารชีวิต สาม ดาบตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์หลังก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางศพนายเกียรติศักดิ์ ถิตบุญคลองอายุ สิบเจ็ด ปีหรือน้องเอ็กซ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วเคลื่อนย้ายศพโดยนำไปแขวนคอที่กลางกระท่อมทุ่งนาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดหลังจากที่น้องเอ็กซ์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมในข้อหาขโมยชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์และได้รับการประกันตัวดาบตำรวจทั้งสามคนได้ก่อเหตุลงมือฆ่าน้องเอ็กซ์แล้วนำศพไปอำพรางไว้ก่อนที่นางพิกุลพรหมจันทร์และยายจะไปพบศพ
ยายพอพอทราบว่าหลานถูกจับก็จะโทรมาหาพี่ตลอด พี่อยู่กรุงเทพ แล้วทีนี้พี่ก็โทรไปบอกยายคุยกันกันตอนเย็นทุกวัน ก็บอกยายว่าเออเดี๋ยวจะลงไปประกันเอ็ก เพราะว่าเดี๋ยวประกันเสร็จแล้วจะเอาเข้ามากรุงเทพ เออยายเขาบอกว่าอย่างนี้ว่า ไม่รู้เหรอว่ายายเขาตอบมาอย่างนี้พี่ก็บอกว่าเออ ทำไมเหรอมีมีมีปัญหาอะไร ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ไม่อยู่ในพื้นที่ไม่ไม่รู้หรอกว่าส่วนมากประกันออกมามี จะเสียชีวิตแล้วก็จะตาย พี่ก็เลยบอกว่าไม่ตายหรอกเดี๋ยวประกันเสร็จ หนูก็จะเอามันขึ้นมากรุงเทพเลยมาอยู่กับหนูนี่แหละ เออบอกเอกด้วยมันจะได้ดีใจ จะได้มีกำลังใจเดี๋ยวอีกสองสามวันอากุลจะลงไปประกันตำรวจเนี่ยเขาไม่ประกันตัวเหมือนที่คุยกับยายเหมือนที่ยายบอกเอกนะ เอกเห็นพยายามไอเห็นว่าเขาเตรียมรถเตรียมอะไร ได้ยินอย่างนั้นเขาจะเอาเอกไปฆ่า
นอกจากคดีของนายเกียรติศักดิ์ ถิตบุญครองหรือน้องเอ็กซ์แล้วในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ยังมีคดีของนายทองจันทร์ พาลพีอายุ สามสิบสาม ปีที่ถูกฆ่าเสียชีวิตในลักษณะการแขวนคอซึ่งมีแผนประทุษกรรมที่คล้ายคลึงกันมากโดยมีร่องรอยการทำร้ายร่างกายและรัดคอให้ขาดอากาศหายใจก่อนที่จะนำศพไปแขวนคออำพรางคดีเช่นเดียวกัน
พอพอพอนั่นอะตรงนี้จะหักหมดตามเนี้ย
เพราะว่ามันมีอีกสาม
ตามตัวลำตัว
ตามตัวซี่โครงนี่หักหมด
ค่ะ
พอเอาเชือกออกนี่เลือดนี่ไหลไม่หยุดเลย
แต่ทีนี้เขาดีใจไงเขาจะมาหา
เลือดไอ้ข้างในอะ ปากคอจมูกนี่ออกหมดเลย
อืมสภาพเหมือน
ถูกถูกถูกตีอะค่ะตามหัวเขาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ส่ง
ตามเหงือกนี่หักหมดเลย
คำร้อง
ตามนี้จะหักหมด
คำร้องวันนั้น
ค่ะ
ตามซี่โครงนี่หักแขนนี้ แขนนี้จะ แบบยังไงอะมันเป็นท่อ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 นอยู่อะ
อืมไม่ใช่ลักษณะของการ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าฆ่าแล้วค่อยไปแขวนคอ อืมก็รู้สึกเสียใจอะค่ะ กับการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เขาไม่น่าทำแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเขารู้ว่าเออบุคคลคนนี้ทำผิดเขาน่าจะใช้กฎหมายลงโทษ ถ้าถ้าเห็นตอนนั้นอะตามซี่โครงเขานี่จะหักหมดเลย ตามตามแขนเขานี่จะหักเป็นท่อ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 น แบบยังไงอะ <laughs> สิบปีแบบเราเป็นญาติยังยังลืมไม่ได้อะค่ะเพราะว่า ยังไงอะมันคนเนาะมันไม่ใช่หมาค่ะ ถ้าถ้าจะถ้าจะเปรียบเทียบอะ
จากการเสียชีวิตโดยการแขวนคอเนี่ย
อืม
จากการที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานมาในเบื้องต้นเนี่ยแผนประทุษกรรมก็คือคล้ายคลึงกัน
อืม
เช่น เออมีการรัดคอจนขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตก่อน จากนั้นก็จะนำศพไปแขวนคอเป็นฆาตกรรมอำพรางอีกทีหนึ่ง ถ้าถ้ามองมองในภาพของแผนประทุษกรรมคล้ายคลึงกันครับ
อืม อืมก็คล้ายคลึงกันก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกันก็เป็นได้
ก็ก็อาจจะมีความเชื่อมโยงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงอยู่ที่พยานหลักฐาน ที่จะยืนยันว่า ผู้กระทำความผิดเป็นใครนะครับแต่ในขณะนี้ก็คงยังไม่สามารถยืนยันได้จากการที่ลงไปในพื้นที่นะครับแล้วก็ไปตรวจสอบตอนที่สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย เราพบว่าในช่วงตั้งแต่ประมาณปลายปีสี่หก สี่เจ็ดจนถึงประมาณต้นปีหรือกลางปีสี่แปดเนี่ย มีประชาชนซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น เสียชีวิต
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากการถูกยิงการแขวนคอ แล้วบางกรณีก็หายสาบสูญไป นะครับรวมประมาณเนี่ยมากกว่าสามสิบคดีครับ
ค่ะ นอกจากการอำพรางคดีด้วยวิธีฆ่าแขวนคอแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจกาฬสินธุ์ยังมีการออกแบบการตายในลักษณะอื่นๆ เช่นจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ หรือการไล่ล่าฆ่าล้างแค้นของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดด้วยกันเอง และแม้ล่าสุดศาลจะมีคำพิพากษาลงโทษคนลงมือฆ่าในคดีแรกไปแล้ว แต่ผู้สั่งการให้ดำเนินนโยบายจนนำมาสู่การตายของผู้บริสุทธิ์กว่า สองพันห้าร้อย ศพในช่วงประกาศสงครามกับยาเสพติด ยังไม่เคยออกมาขอโทษ หรือแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ธนพลสุวรรณจันทร์ถ่ายภาพ เบญจพรศรีดี ทีมข่าวสังคมอาชญากรรมรายงาน
ค่ะท่านผู้ชมคะและช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรายังคงอยู่กันที่กรณีของการฆ่าตัดตอนนะคะโดยเป็นบทสัมภาษณ์พิเศษอดีตประธานคตนค่ะอาจารย์คณิตนครนะคะที่เชื่อว่าการกระทำดังกล่าวนี้นะคะถือว่าเป็นการกระทำผิดอาชญากรรมต่อมนุษยชาติช่วงหน้าเรากลับมาตามกันค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก